ติดตามสถานการณ์ข่าวกับทีมข่าว News One กันต่อนะคะ คุณผู้ชมคะเกี่ยวกับเรื่องของการฉีดวัคซีนเนี่ยยังคงเป็นเรื่องที่คุณหมอต้องทยอยทำความเข้าใจ แล้วก็ตอบคำถามข้อสงสัยของหลายๆคนเนี่ยนะคะ เพราะว่าบางทีการได้รับข้อมูลนะคะ หรือการยังไม่เข้าใจนั้น อาจจะต้องใช้เวลาในการศึกษาอยู่พอสมควร หรือว่าการให้ข้อมูลที่เราเนี่ยนะคะต้องรู้ความจริงกันนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของการฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยบางทีบางคนก็บอกว่าเขาจะมีผลข้างเคียงหรือว่าลักษณะอาการที่ไม่พึงประสงค์นั้นเกิดขึ้นบางอย่างเนี่ยสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่ผิดปกติหรือเปล่า
อืม เขาบอกว่าถ้าท่านผู้ชมอายุต่ำกว่า
อืม
สามสิบ นะครับ
อืม
ท่านผู้ชมเตรียมพาราเซตามอลไว้เลยครับหลังจากฉีดวัคซีนปุ๊บเนี่ยท่านจะมีอาการค่อนข้างจะหนักกว่า
เอาพกเลย ค่ะ
คนที่อายุเกิน สามสิบ ด้วยซ้ำคุณหมอยงว่าอย่างนี้
ไม่ต้องบอกว่ายี่ห้อไหนอะไรขอให้เป็นยาพาราเซตามอลนะยาแก้ไข้
ครับ ใช่ ขอให้เป็นพาราเซตามอลเตรียมไว้เหมือนกัน เพราะว่าก็อาจจะมีอาการเป็นไข้แล้วก็ไม่สบายตัวนะครับหรือว่าบวมแดงบริเวณที่ฉีดได้มากกว่าคนที่มีอายุเกิน
ค่ะ อืม
สามสิบ
ค่ะ
สงสัยผมต้องพกไปด้วยแล้ว
ต้องพกใช่ไหมอายุไม่ถึงสามสิบใช่ไหม
ใช่
<laughs> เตรียมเอาไปด้วยนะคะ
<laughs> ไม่ต้องเตรียมแล้วรุ่นนี้ทนทุกอย่าง
รุ่นนี้ นะคะคือจริงๆรุ่นนี้ไม่ถึงกับจะเป็นร่วมยาแต่ว่าก็มีพออยู่
<laughs> เตรียมยาดมยาลมยาหม่องดีกว่า
ใช่ค่ะคือเตรียมไว้ไม่แปลกหรอกค่ะคุณผู้ชมคะนะคะเพราะว่าสิ่งที่เราเตรียมพร้อมไว้ก่อนเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะใช่ไหมคะคราวนี้ว่าด้วยเรื่องของการฉีดวัคซีนเนี่ยบางทีการที่มีไข้
ครับครับ
ในมุมของดิฉันก็คิดว่าเออจริงที่จริงแล้วพอมันมีไข้เนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ดีเหมือนกันนะคะเพราะร่างกายตอบสนองแต่สิ่งที่เอ่อต่อสิ่งที่เข้ามาในร่างกายของเรา
อืม เป็นสิ่งกระตุ้น
ใช่ค่ะแล้วถ้าเรามีไข้เนี่ยแสดงว่าร่างกายเรามีปฏิกิริยาต่อเขาถูกไหมคะว่าเขาเป็นสิ่งแปลกปลอมเขาเป็นเชื้อโรคเข้ามาร่างกายก็เลยสร้างความร้อนเพื่อจะไปจัดการกับเขาด้วยเหมือนกันนะคะ
อ่า ครับ อ๋อ สร้างภูมิขึ้นมาคุ้มกันนั่นแหละอืม
ใช่ค่ะก็เลยบอกว่าเอางี้ถ้าอย่างนั้นฟังหมอนะคะศาสตราจารย์นายแพทย์ยงภู่วรวรรณนะคะท่านบอกว่าที่ว่าต้องฉีดวัคซีนให้คนไทยวันละไม่ต่ำกว่า
ครับ
สามแสน โดสจึงจะเกิดภูมิคุ้มกันหมู่ภายในสิ้นปีนี้เนี่ยบอกว่าการให้วัคซีนแอสตราเซเนกาในคนที่มีอายุน้อยโอกาสจะเป็นไข้หรือว่าไม่สบายตัวจะมีบวมแดงนะคะบริเวณที่ฉีดเนี่ยถือเป็นเรื่องที่พบได้ไม่ต้องตกใจค่ะ สองสาม วันก็หายแล้วนะคะท่านอาจารย์นายแพทย์ยงภู่วรวรรณหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิกคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยโพสต์ Facebook ระบุว่าทั่วโลกมีประชากร เจ็ดพัน ล้านคนถ้าจะให้ฉีดให้ฉีดวัคซีนเนี่ยนะคะ ให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่ขึ้นมาได้ต้องให้อย่างน้อย ห้าพัน ล้านคนหรือประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านโดสค่ะขณะนี้ทั่วโลกได้รับวัคซีนไปแล้วเกือบ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านโดสคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเป้าหมายขณะนี้ฉีดวัคซีนทั่วโลกเฉลี่ยวันละไม่ถึง ยี่สิบห้า ล้านโดสคราวนี้ถ้าดูว่าด้วยอัตราขนาดนี้เนี่ยเราต้องใช้เวลาแค่ไหนมันต้องไม่น้อยกว่าหนึ่งปีเลยละค่ะจึงจะได้เป้าหมายทั่วโลกนอกจากว่าจะมีอัตราการเร่งผลิตแล้วก็ฉีดให้ได้มากกว่านี้อีกหนึ่งเท่าตัวจึงจะบรรลุเป้าหมายภายในสิ้นปีนี้ ดูทั่วโลกแล้วคราวนี้กลับมามองบ้านเรา ในประเทศไทยของเราตอนนี้ฉีดวัคซีนไปแล้ว สองจุดสองหก ล้านโดส มีเป้าหมายอยู่ที่ สิบ ล้านโดส หรือประมาณ สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ของเป้าหมาย เพิ่งได้ สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ เองค่ะสำหรับประเทศไทย ที่จะทำให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่ต้องร้อยล้านโดสเนี่ยเราต้องฉีดให้คนไทยประมาณวันละไม่ต่ำกว่า สามแสน โดส จึงจะบรรลุเป้าหมายภายในสิ้นปีนี้ คุณหมอยงเลยบอกว่านี่นับเป็นงานใหญ่มากค่ะสำหรับประเทศไทยนะคะ
ใช่ครับ คุณหมอบอกว่าสิ่งที่ทุกคนจะต้องเข้าใจโดยเฉพาะการให้วัคซีนแอสตราเซเนกาในคนที่มีอายุน้อยหรือวัยทำงานนะครับ โอกาสที่ท่านจะเป็นไข้ไม่สบายตัวปวดเมื่อยตัวเหมือนไข้หวัดใหญ่เนี่ยจะสูงมากกว่าผู้สูงวัยซะอีกอ่านะครับ
อืม
ที่ผ่านมาเราฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาในผู้สูงวัยเราจึงยังไม่ค่อยเห็นใครบ่นเรื่องที่เป็นไข้
อืม
หลังจากฉีดวัคซีน แต่เมื่อฉีดวัคซีนหมู่นะครับที่กำลังจะมาถึงเนี่ยโดยเฉพาะในวัยทำงานหรือว่าผู้ที่มีอายุน้อยกว่า สามสิบ ปี หลังจากฉีดวัคซีนให้เตรียมยาพาราเซตามอลไว้ได้เลยคุณหมอบอกเองนะครับเมื่อฉีดแล้วกลับถึงบ้านกินเลยก็ไม่ว่ากันเตรียมไว้ก็เม็ดหนึ่งก็ห้าร้อยมิลลิกรัม
เออ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับเตรียมไว้สักเม็ดหนึ่งก็น่าจะดีนะครับพี่จิ
ใช่ค่ะจากการศึกษาเนี่ยการให้วัคซีนในกลุ่มอายุจะมีโอกาสเกิดขึ้นได้มากกว่าบางคนอาจมีบวมแดงนะคะบริเวณที่ฉีดก็ถือเป็นปฏิกิริยาของวัคซีนที่เป็นเรื่องที่พบได้ไม่ต้องตกใจคุณหมอบอกไม่ต้องตกใจอาการดังกล่าวนี้จะอยู่ชั่วคราวเท่านั้นโดยทั่วไปอาการไข้จะอยู่
ครับ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและมีน้อยที่จะเป็น สอง วันแล้วก็น้อยมากๆนะคะที่จะถึง สาม วันจากการศึกษาพบว่าผู้ที่อายุน้อยและมีปฏิกิริยาต่อวัคซีนมากจะมีภูมิต้านทานที่สูงนั่นจึงไม่แปลกผู้หญิงมีภูมิต้านทานสูงกว่าผู้ชายผู้ที่มีอายุน้อยจะมีภูมิต้านทานสูงกว่าผู้ที่มีอายุมากหรือผู้สูงวัยถ้าทุกคนเตรียมตัวก็จะได้ไม่ตื่นตระหนกถึงอาการที่เกิดขึ้นนอกจากว่ามีอาการมากนั่นก็ต้องพบแพทย์ค่ะ